แล้วมันผู้เล่นเท่าไหร่ใช่
อืมมีหลายคนอยู่
หนึ่งแสนคนใช่ไหมเนี่ย map ที่มันใส่เสื้อสีดำแล้วก็เอาดาบไขว้หลังสีชมพูป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ภาษาไทยคือสนามรบที่แข็งแกร่งโอ้นี่ไงใช่จริงด้วยพี่เข้ามาแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย สงครามนี่มันสงครามนี่หว่าไอ้ตุ้นเอ็งพาพี่เข้ามาในสงคราม ตายแล้วแบบนี้
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
พี่
เบิร์ดระวังนะเบิร์ดนะ
อัปเปอร์คัตโอ้ เฮ้ยโอ้โห
เข้าเซิร์ฟวีมาดิเซิร์ฟ
อุ้ยโอ้โหโทษทีว่ะ อัปเปอร์คัต
เออช็อตนะ
ดูสกอร์ด้านขวาเนี่ยพี่คิวไปสองตัวแล้วนะสองคิวแล้วนะ
พี่ แม็กตายซะ
โวยแฟนโชว์โชว์
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเอาดาบมาจากไหนอ่ะ
โวยแฟนเทสดีเทสดีเทส
เกินไปเปล่าวะอย่างงี้โอ้โห ตายคนเรา เอ็งรังแกพี่เลยนี่หว่าอย่างเงี้ย โอ้โห ให้สวนบ้างให้สวนบ้าง
อุ้ยเจ็บแล้ว
มากกว่าพี่แม็กเสียใจ
เรากำลังแยก
ไม่พี่แม็ก
เอ้
ผมใกล้ๆพี่
ยเข้าคอเข้าคอเออมา
มาแล้วครับ
ไงล่ะ มายงชุนยงชุน
พี่น้อง
รังแกพี่จังวะลอยไปซะ
ใส่ตะแม็กนะใส่ตะแม็กใส่ตะแม็กมาแล้ว
ใส่ตะแม็กช่วยด้วยมันมันเอาดาบมาฟันพี่ใหญ่เลยว่ะผลลูกหน้าคนอัคระนี่เหรอแล้วก็อะไรไซบอกทำไร เอ้
ดาบอะ
ไปไม่เอา
ยไซบอกทำลายว่ะ
ฮัลโหลไมฟรีอยู่ไหน
ตีเล่นยังว่าเลย
เอ้ยปีศาจโหดมา เต็งน้องเต็งพี่เองน้องจัดมาดิ ตื่นตื่นน้องอย่านอนลุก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  เขามากันหมดแล้วลุกลุก
พี่แม็กแล้ว
กดบล็อกกดอะไรวะ
อะไรแม่
กดตัว F พี่
อุ้ยโคตรโหดกระโดดทุบเอ้ย เห็นนะ มันคืออะไรคอมีไปไหนมานี่พี่อยู่นี่น้อง โอ้ยทุบ เป็นไงคอมีโคตรโหดนะ
ลึกเกินไป
โอ้ยโอ้ยแรงจัด
เรียบร้อย ไปช่าง
เฮ้ยน้องเต็งหนึ่งใช่น้องหรือเปล่า โอ้ ขอทีเถอะ
ได้นะได้นะพี่ได้นะพี่
อย่างนี้ต้องผลักพี่แม็กไปไกลๆนะ
เริ่มเจอแบบพี่
โอ้โห ปิว
ขอโทษนะพี่ชาย
ช่วยพี่แม็ก
เฮ้ย
พี่แรงอะไร
โอ้โหควงควงกระจุยกันหมดเลย แรงไป
โอ้ยเป๊ะ
น้องกล้วย โอ้โหอ้าวพี่แม็กเริ่มเล่นเอาเลยพี่
ไอ้แฟร์พี่เองน้องมานี่
เอาเลยเหรอพี่ ไม่พี่
มานี่น้องแฟร์พี่อยู่นี่แหละ
ให้โอกาสแล้วนะ
ไหนไปไหน
ไปลงดูไม่ง
โอ้ตีนายแฟร์มันดีว่ะ ปื้ ยอมพี่เถอะแฟนยอมพี่เถอะว่ะ ไอ้คนนี้อย่ายุ่งดี ไอ้เด็กหนึ่ง มันไม่ได้นะอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะน้องตีหัวตัวเองแล้วกูไม่ไหวแล้วตีหัวตัวเองแล้ว
ไปแล้ว
มันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วแฟนมันไม่ไหวแล้ว ว้าว โอ้ยตีใครวะเนี่ยโอ้ยวะ
แม็ก
โทษทีว่ะมันแรงเกิน มันแรงเกินมาน้องเต็งหนึ่ง
หน่อย
อุ้ยอย่างงี้ต้องตายแล้วเต็งหนึ่งเองต้องตายแล้วพี่ขอโทษเถอะว่ะ
เออแล้วเนี่ย เดี๋ยวนิดเดียว
พี่อยู่นี่ มันแรงไปนะ
ได้
โอ้โห อือหือเผาไหม้พาหมดแล้วพลังพี่หมดแล้ว พี่ต้องออกจากที่นี่พี่ต้องออกจากที่นี่มันอันตราย
พี่หมดเวลา
แม็กได้เวลาย่างเก็บ